สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตนเองโดยเสนอชื่อนายไมเคิล ดิซอมบรีอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกโดยนายทรัมป์ได้กล่าวว่านายดิซอมบรีปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในยุคของรัฐบาลนายทรัมป์มีการรายงานว่าทางด้านของนายดิซอมบีได้กล่าวแสดงความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติพร้อมทั้งขอบคุณผู้นำสหรัฐที่มอบโอกาสให้สามารถรับใช้บ้านเมืองได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามปัจจุบันนายดิซอมบรีกำลังทำงานให้กับบริษัทซัลลิแวนแอนด์ครอมเวลล์ซึ่งเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางกฎหมายและมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครนิวยอร์กและขอบเขตการทำงานของนายดิซอมบียังคงครอบคลุมเอเชียเป็นหลักซึ่งรวมถึงเกาหลีใต้และหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย